บางทีใจวันนี้ก็สงบดีใจอยู่เฉยๆแล้ว ก็ไม่มีกิเลสอะไรนะ ใช่อยู่ตรงนั้นยังไม่มีกิเลสแต่สิ่งที่มันยังมีอยู่คือการไม่ตื่นรู้ ที่มันมีอยู่ตลอดเวลา เมื่อไหร่ที่เราถูกสิ่งเหล่านี้กระทบแต่ว่าเรา มีวิชาและจรณะอยู่ในใจเป็นวิชาที่ระงับดับทุกข์ได้บางครั้งเรายังดับต้นเหตุของมันไม่ได้ก็คือความปรารถนาหรือความไม่รู้รู้ว่าต่างๆความผูกพันอารมณ์ต่างๆมันเข้ามาแล้วแต่เราเรา เราเราจะไปกวานหาต้นเหตุเรารู้สึกว่าเป็นเพราะเรายึดถืออยู่ เราจะไม่ยาไปหาไปดับที่ต้นเหตุทีเดียวเลยเนี่ย มันก็สำหรับบางคนก็ยังท้อแท้ไป วิธีการก็คือทำยังไงก็ได้ขอให้เรายึดมั่นในความดีให้ได้ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์อะไรที่เข้ามาแอบแฝง แฝงเร้นอยู่ในใจของเราที่ข้างในเรามีความทุกข์มีความกังวลมีความกัดกุ้มมีความเบื่อหน่ายท้อแท้สิ้นหวังผสมปนเปไปในแต่ละ เวลาหนึ่งวันหนึ่งที่มันล่วงเลยไป